สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับพวกเราเนาะ
พบกับ ครับ
แค่ชอบดูบอลครับผม
แค่ชอบดูบอล
เป็นไงบ้างแฟนแมนยู
โอ้ย หมดแล้วหมดลุ้นทุกรายการ
หมด หมดเลย หมดเลย
หมดลุ้นหมดกำลังใจที่จะดูต่อ
ฤดูกาลนี้คือเหลืออะไรไหม
เหลือ ครับ ก็เหลือลีกแหละต้องโฟกัสลีกอย่างเดียวแต่ก็ตอนนี้ก็
ก็คือบอลถ้วยตอนนี้คือ
หมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ทั้งคาราบาวครับก็ตกรอบไปแล้ว
เอฟ เอ
เอฟ เอครับก็
สดสดร้อน
ตกรอบไปแล้ว
ๆก็เหลือ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เหลือพรีเมียร์ลีก
ครับ
ที่จะไปสู้ลุ้น
top four
โซน top four โซนยุโรปเอาไป
อ่าถ้วยยุโรปแหละอ่าตอนนี้ไม่ถึงก็ไม่น่าจะ
อ่า
top four แต่ขอให้
ได้ไปยุโรป
อ่าใช่
จากถ้วยหนึ่ง
สักถ้วยหนึ่งก็ยังดีครับ ก็ฝากด้วยครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยแค่ชอบดูบอลทุกช่องทางครับมีทั้ง Facebook
บุ๊ก YouTube แล้วก็ TikTok ครับผม
YouTube แล้วก็ TikTok ครับแค่ชอบดูบอลฝากกันด้วยครับ อ่ะมาเลย
ก็ อ่าอันนี้เนาะก็เป็น Recap เอฟเอ
นี่
ครับกันแล้วกันโอเค
อ่า recap แมนยู
ใน Recap แมนยู
ครับแต่การ
ในช่วงรายรายการของเป็นบอลถ้วย
เอฟ เอ ครับ
อ่าเพราะว่าลีกช่วงนี้พักลีก
ใช่ใช่
ก็เป็นบอลถ้วยในสัปดาห์นี้
ครับ
ก็อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ดตัวจริง
ไล อ่า line up ของของ
line up ของแมนยูกันบ้างเป็นไงบ้าง
ใช่ในเกมนี้เฟเชอร์เขาจัดลงมาตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดเดิม
อืม
ที่อ่าเสมอกับเบอร์ลี่ แต่ก็มีเปลี่ยนมีเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ๋อ ก็เป็นแมตช์ที่สองของเฟเชอร์
เฟเชอร์และน่าจะเป็นนัดสุดท้ายของเฟเชอร์ใช่ถ้า
แมตช์สุดท้าย
โค้ชชั่วคราวมาคุมแล้วก็จะเอาเฟเชอร์มาอยู่ในทีมงานด้วยก็อันนี้ก็ว่ากันไปอ่าใช่
อีกอันนี้อีกอีกทีหนึ่งว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าอันนั้นเนี้ยถ้าเป็นคนที่คุมก็นัดสุดท้ายแหละ
น่าจะสุดท้ายเลย
สุดท้ายผมผมให้สุดท้ายผมให้สุดท้ายเลย
สุดท้ายเลย อ่ะโอเคมาดู line up เมื่อคืนกันครับก็
อ่าครับ
มีว่ามีใครบ้าง
นะ
สิบเอ็ดตัวจริง
นายประตู ลาเมน
ลัมเมนนะอันนี้ไม่น่าพลาดอยู่แล้วไม่พลาดแล้ว
ไม่พลาดแล้ว ครับ
เซนเตอร์
คู่เซนเตอร์ก็มี โยโรกับมาร์ติเนสครับแล้วก็
โยโร่คู่กับมาร์ติเนส แบ็กซ้าย
แบ็กซ้ายเป็นแพทริกรอกู
ดอกูขวา ดาโล
ดาโล โลน้องรัก
กลางสามตัว
เอ่อเป็น
ใครกลางรับอูกาเต้เหรอ
อูกาเต้คู่กับไมนู
อูกาเต้คู่ไมนูเลย
ใช่ เมื่อคืนก็เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าอูกาเต้กับ
คาเซ
คาเซ่ใช่แต่ก็กลายเป็น
อูกาเต้ไมนู
ไมนูใช่
แล้วก็อีกคนว่าเป็นบูโน่
บูโน่เป็นกลางลุกหนึ่งตัวแล้วก็ ซ้าย
ซ้ายคุณย่าเหรอ
ใช้
คุณย่าเลยไหม
กุนย่าเลยใช่
คุณย่าเลย ขวา ขวาใครเล่นเมื่อวาน
ขวา เออนั่นดินึกไม่ออกว่าใครวะ
เมาส์เหรอ
ใช่เออเออเมาส์เมาส์เมาส์อ่าถูกต้อง
เมาส์ หน้าเป็นเชโก้
นาเป็นเชสโก้ใช่ใช่
อืมก็เห็น line up แล้วรู้สึกไงก่อนเกม เอาเอาก่อนเกมก่อน
ก็ ก็ถือว่าก็ได้นะเพราะว่าอยู่ในบ้านแต่คือแค่แค่ติดนิดหน่อยคือเมาส์เป็นตัวจริงแล้วก็ไมนูเป็นตัวจริง
ไม่ อืม อืม
อ่า ก็ถ้าตรงกลางอ่ะคืออยากให้เป็นคาเซกับอูกาเต้มากกว่าแต่ถ้าข้างบนเป็นเมาส์ก็ก็ไม่ติดแต่ว่าเออแค่แค่เปลี่ยนเป็นสองอ่าแล้วก็ไอ
อ่า ไม่ไม่ติดใช่ไหม
ข้างหลังด้วยเอ
อ๋อหลังที่เป็นคูเซนเตอร์
่อคู่เซนเตอร์ฮาฟอ่าที่ที่เขา
ตอนแรกจะเป็น
ไอ เฮเว่นแหละ
เด็กเฮเว่น
อ่า แต่ก็เป็นโยโร่ก็
เยโร่ไป
แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ใช่แต่ก็ดูถ้าเกิดถ้ามองจริงๆแล้วคือจาก line up
<laughs> อ่า
จัดตัวว่าน่าเกลียดไหมสำหรับผมผมว่าไม่น่าเกลียด
ไม่ ไม่เพราะว่าตัวเจ็บก็กลับมาก็ช่วยทีมอยู่แล้วใช่
อ่าผมว่าไม่น่าเกลียดคือคือ ชุดเนี้ย
อืม
ควรเอาดีกว่าควรจะเก็บใช้ได้
ในบ้านด้วย
สำหรับผมนะสำหรับผมนะ
อ่าควรเก็บได้ แล้วควรชนะในบ้าน
อ่า
และควรอันนี้ควรที่สามเลยคือควรจะได้สักถ้วยที่ได้ไปต่อเออแค่นั้นแหละควายแฟนแมนยู
ไม่มีไม่มีทางลัดตอนนี้คือทางลัดนี้คือ
ไม่มีต้องเตาไต่เต้าเอาเองแล้วใช่ใช้ฝีมือในนักเตะกับโค้ชแล้วตอนเนี้ย
จบแล้ว แต่เต้าเดียวแล้ว
ก็รอ
ก็คนต่อโค้ชคนต่อไปแหละ จะเป็นใคร
อ่า รักษาการก็ขอให้ โปรไฟล์ดีแล้วกัน
อ่ะโอเค
นะ
ก็ line up สิบเอ็ดตัวจริงก็ไม่น่าเกลียดหรอก
ไม่น่าเกลียด
สำหรับ line up นะแต่ฟอร์มอ่ะ
แต่ก็ สู้ได้ฟองครองเกมได้ใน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 เกมเลยนะก็ครองเกมได้
อ่า ในเกมอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ในการครองเกมเยอะกว่า
อ่ะ
ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง
ผม ผมขอ เจาะนิดนึง
อืม
สำหรับสำหรับคนอ่ะขอขอคนหนึ่งแบ็คขวาที่มีโอกาสหลายๆครั้ง
โดนน้องรัก
โดนโล่น้องรักเป็นไง
อืม
ฟอร์มเขาด้วยถามว่าผมว่าเอ้ยเขามีส่วนร่วมกับเกมดี
โอ้โห มันดีแต่โอกาสมัน
แต่แต่โอกาสหรือจังหวะที่เขามีอ่ะ
มัน
มันกลายเป็นว่าไม่สามารถ จบสกอร์ได้อ่า
ใช่ไม่ไม่ได้ช่วยทีมอ่ะไม่ได้ประโยชน์จากจากเขาอ่ะอ่า
อ่า อ่าก็คือคือ เชื่อมเกมอะไรได้โอเคดี
ดี
อ่าดีเลย
มันไม่ดีมันไม่ผ่านยุคโค้ชมาเจ็ดแปดคนหรอกเออมันมีดี
เอ่อ ตัวจริงตัวจริงตลอดนะ
ใช่ถ้าไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยไม่เคยไข้
อืมแข็งแรงอยู่ไหน
แข็งมาก ก็นั่นแหละก็คือโอกาสลูกแรกที่ ตักมาให้จนหลุดไปลากไปแทนที่จะเปิดให้บูโน่
อ่า อืม
ยิงเองติดในประตูโอเค
อ่ะอันนั้นหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนับหนึ่ง
หนึ่งนับหนึ่งแล้วครั้งที่หนึ่ง
ถัด ฉัดต่อไป
ครั้งที่สองไม่ควร
ไม่ควรใช่ไหม
เออคือเขามีโอกาสลากไปแล้วก็มีโอกาสยิงแล้วมีเชโก้วิ่งทำทางไป
อ่า
ถ้าแตะให้เบาๆให้เชโก้ได้ยิงนะ ดีกว่าเออผมเข้าก็ได้แต่นี่คือเขาเลือกยิงเองแล้วนู่น
เรียบร้อย อาจจะเข้าก็ได้ อ่า ไป ไปหากองเชียร์
กองเชียร์เรียบร้อยกองเชียร์ก็บอกว่าขอบคุณครับแต่ไม่อยากได้
อืม
อ่า
ก็เป็นสองจังหวะเน้นๆเนาะ
เน้นๆเลย
ผมว่าเน้นๆนะ
ใช่
ผมเห็นจังหวะคือที่ แทงให้แล้วคือหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
เลี้ยงลายดีด้วยสวยด้วยเนี่ย
สวยลายเลี้ยงลายดีกว่ากองหน้าอีกนะเอาจริงๆนะคือแบบโอ้
เลี้ยงลายดีมากเอาเลย
ขนลุกเลยเนี่ยพูดถึงอ่ะเออ
เออ แต่ก็จบไปไม่มีสกอร์สำหรับเขา
อืม
อ่ะ
ก็ไบรตันครึ่งแรกก็ได้ก่อนนาทีที่สิบเอ็ดกว่าๆแหละอ่าสิบเอ็ดกว่าๆจะสิบสองแหละอ่ะแต่เขาให้สิบสองเพราะมันสิบเอ็ดกว่า
ยี่สิบสิบเอ็ดเหรออ่า อ่ะ ก็อุตส่าห์เซฟแล้วนะลูกนั้นนะ
เออก็ก็ได้แค่นั้นแหละอืมก็เต็มที่แล้วอืม
อืมเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว ผมว่าก็กลายเป็นครึ่งแรกไบรตันได้มาหนึ่งลูกอ่าสำหรับครึ่งแรก
ใช่ ครับ
เป็นไงครึ่งหลังมา
ครึ่งหลังมาก็ กะว่าจะแบบเออเอาคืนแต่ก็คือเหมือนเดิมทรงของเฟเชอร์ก็คือบุก
อ่า
อ่าเล่น แต่เหมือนเดิมก็คือพลาดแบบ ไม่อยากจะพูดแต่ว่ากองหลังคือทำไมไม่ตั้งแต่กลางรับลงมาคือทำไมถึงไม่หนักไม่แน่นไม่อะไรคือปล่อยรวม
นี่กลางรับสองตัวแล้วนะ นี่แผนนี้กลางรับสองตัวแล้วนะ
ใช่ คือเอาจริงๆไหมคือคือสำหรับเฟเชอร์ผมเข้าใจได้ว่าเขามาสองเกม
อ่า
คือเขายังไม่มีโครงที่เป็นหลักอ่าเขาเขายังอ่าใช่เขายังยังเปลี่ยนได้อยู่
อ่าอ่าก็ไม่รู้ว่าใครจะจับใครเล่น
ก็นั่นแหละคือมันยังไม่เข้าขาหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าคือคือคือ ก็นั่นแหละก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ กลางรับสองตัวก็ไม่มีผลนะ
ก็ ก็กลายเป็นว่าลูกสอง
อืม
ลูกสองก็พลาดจากกองหลังนะ
ใช่
อ่าก็คือพลาดจากกองหลังผมว่านะ
แล้วก็เด็กเก่าแมนยู
อ่า
เบลเบกก็สังหารด้วยซ้ายเข้าไป
เมลเบก ยิงยิง ยิงสวยมากเลยนะ
ใช่เสียบหน้าต่าง
ผมว่ายิงยิงดีมากเลย
ถือว่าโอเคถือว่าสวยแหละสำหรับ คนยิงนะแต่แฟนแมนยูก็ไม่สวยเท่าไหร่
อืม ใช่ก็กลายเป็นว่า หนึ่งก็ท้อแล้วครึ่งแรกพอโดนสองแล้วร้อยเรียบร้อยเลย
สอง เรียบร้อยเลย เหมือนจะปิดไฟนอนแต่ก็ยังทนต่อไป
<laughs> อืม
ก็มา
ได้คืนนาทีเท่าไหร่
แปดสิบสี่แปดสิบสามกว่าแปดสิบสี่แหละคือได้ลูกเตะมุมบูโน่เปิดเข้าไป
แปดสิบสี่ อ่า
ก็ จังหวะ เชโก้กับเอ่อ
แม็กควาย
แม็กไวเปลี่ยนตัวมาแม็กไวก็
อืม
เทคโมงทั้งคู่แต่ก็น่าจะโดนเชโก้มากกว่าก็เลยเสียบเข้า
ก็ได้เป็นประตู
เชโก้
ตีตื้นมาเป็นสองหนึ่ง
ใช่สองหนึ่ง ก็หลังจากนั้น
ก็สองไม่แต่เสียดายสองแมตช์แล้ว
อืม
ยิงก็ก็มียังมีข่าวดีอ่ะก็สำหรับผมก็ยังมีข่าวดีคือ
ใช่ใช่ ยิงต่อเนื่อง
กองหน้ายิงต่อเนื่องสองนัดแต่ต่อเนื่องในสองนัดนี้
อืมใช่
ไม่มีแต้ม
แพ้อ่าไม่มีหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มแล้วก็ตกรอบ
ไม่มีมีหนึ่งแต้มกับอ่ะตกรอบอ่า
ใช่ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
อ่า
ครับ ก็แล้วก็มีข่าวไม่ใช่ข่าวดิมีท้ายเกมก็คือเชลซี
แล้ว แล้วจังหวะนั้นเขาเขาคิดว่าเขา ได้ใช่ไหม
อ่าใช่เชลซีบอกว่าผมต้องได้ทุ่ม
เขาเลยหลุด อืม
อ่าได้ทุ่มจริงๆได้ทุ่มบอลลงพื้น
ทุ่มจริงทุ่มบอลลงพื้น
เรียบร้อยเลยเหลืองสอง
เป็นไงเหลืองสอง
เหลืองสองใบแดงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของน้องมันเพราะว่าอายุสิบสิบแปดสิบเก้ามันไม่เยอะ
อ่า แต่ก็ ผมว่าก็ก็ดีแหละคือคือในลักษณะนี้ก็ดีคือกลายเป็นว่า หนึ่งเลยคือเขาจะได้ประสบการณ์ด้วย
ใช่
คือประสบการณ์ลักษณะที่แบบในมุมที่แย่บ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าจะได้แบบมุมที่ดีๆอย่างเดียวอ่า
ใช่คือต้องอย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าถ้าแบบประสบความสำเร็จเลยแล้วมันอีโก้มันสูงแน่ๆผมเชื่อได้เหมือนเหมือนเหมือนหลายๆคนที่ผ่านมา
อ่าถูกใช่ครับคือ มันจะกลายเป็นว่าแมตช์ต่อๆไปหรืออะไรต่อๆไปคือหนึ่งไม่พยายามสอง
ไม่พยายามอ่ะอืม อืม
มันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่า อ่ะอย่างแมตช์เนี้ยยกตัวอย่างเช่นแมตช์เนี้ยเขาโดนมาแล้วในลักษณะนี้หนึ่งดอกแล้ว
อืม ใช่ อ่า
พอแมตช์ต่อไปโอเคเขาจะทำอะไรเขาจะกลายเป็นว่า
เขาต้องคิดแล้ว
เขาต้องคิดแล้วอ่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขายังอยาก อยู่ในตำแหน่งพื้นที่ตรงนี้อยากได้เล่นตรงนี้เขาก็ต้อง
อยู่ยัง อ่า ใช่
วางตัวอีกแบบหนึ่งอ่า
อ่าถูก
อาจจะ ลดความใจร้อนลงอะไรอ่าก็มีมีประสบอ่าก็โอกาสจะ
อ่าก็มีบ้างอ่าใช่ คือเหลืองในเกมอ่ะผมไม่ไม่ไม่อะไรนะแต่ว่าถ้ามาพลาดแบบเนี้ยแล้ว
มันมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าในเกมที่มันสำคัญมากๆแล้วมันเจอลักษณะเนี้ยมันกลายเป็นว่าอันนี้คือมันท้ายเกมมันยังดีแต่ถ้าเกมมันเป็นแมตช์ไหนที่มันเป็นแมตช์ใหญ่
อืม ใช่ อ่าอ่าอย่างเยอะใช่ ใช่
แล้ว
เสียอ่าหรือต้นเกมหรือกลางกลางเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเสียคนผู้เล่นไปแล้วอ่ะคือถ้าเป็นเกม
กลางกลางเกมหรืออะไรเงี้ย อ่า อ่ะ
แบบอ่ะสมมุติว่าเจอแมนซิตี้อย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เละก็ให้มันรู้ไปถูกไหมอ่าถ้าเสียคนอ่ะมันต้องมีอะ
อ่ะถูกไง สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดยังเหนื่อยเลย
เหนื่อยเออ
ถ้าเกิดสิบสิบเอ็ดเมื่อไหร่นี่
หนักอ่ะใช่
เหนื่อยกว่า
ก็ ไม่ไม่ต้องไปอะไรมากกับน้องมันเพราะว่าน้องมันอายุเพิ่งสิบแปดเพิ่งขึ้นมาตัวจริง
อ่ะ สิบแปดพี่ทำอะไรอยู่
สิบแปดผมกระโดดยางอยู่เลยมั้ง <laughs> ก็นั่นแหละครับคืออย่าไปดราม่าคือน้องมันท้ายเกมแล้วคือเด็กสิบแปดวัยรุ่นมันยังต้อง
<laughs> อ่า อารมณ์นะคือคือคือผมผมมองว่าโอเคแหละคือหนึ่งคือความตั้งใจเขามีที่เขาอยากจะเอาบอลมาเล่นอ่ามีมีคืออยากจะรีบเล่นอยากจะอะไรแล้วก็
อารมณ์ใช่ อืมเขา มี passion อ่าใช่ใช่ อืม
ไม่พอใจในไม่ไม่สมหวังกับที่
ใช่
ว่าเอ้ยผมต้องได้ดิจังหวะอย่างเงี้ย
อืมใช่คอยสนับสนุนเขาดีกว่าคอยเชียร์คอยให้กำลังใจเขาดีกว่า
อ่า ใช่
อ่าฮะก็ถือว่าเป็น ดาวรุ่งคนใหม่แล้วกันที่จะแจ้งเกิดอ่าใช่เพราะว่าสามนัดเนอะเพราะว่าอ่าเจอเบอร์ลี่ก็เปลี่ยนตัวมาเป็นตัว
อ่ะที่ที่ได้เห็นขึ้นมาเนาะ อ่าก็ได้โอกาสได้โอกาส
อ่า แล้วก็เจอไบรตันก็ก็ก็ลงมาอีกก็นัดนี้ก็ก็ถือว่าต่อเนื่อง
อ่าใช่แต่ก็ต้องมาดูเหลืออีกทีนึงแหละว่า โค้ชคนต่อไปที่จะมาทำแมนยูอ่ะ
ใช่
จะเขาอ่ะจะไปเข้าแผนไหมแผนนำทีมของโค้ชคนต่อไปหรือเปล่า
ถูกต้อง ครับ อ่าถ้าคนเนี้ยผมให้นะเพราะว่าเขาเป็นปีกจ๋าๆ
อ่ะ อ่า
ถ้าเป็นสี่สี่สองสี่สองสามหนึ่งก็เนี่ยมีปีกแล้วแน่ๆหนึ่งฝั่งขวางขวาที่จะเลี้ยงตัด
อ่า แล้วค่ะ อ่างั้นถามนิดนึง
ครับ
คนต่อไปโค้ชคนต่อไปที่จะเข้ามาทำแมนยูต่อจากเฟลตเชอร์ แมตช์ที่เจอแมนซิตี้เนี่ยจะเป็นใคร
อืม ถ้าตอนนี้นะถ้ามีข่าว
อ่ะในมุมใน ในพี่เลย
ตอนค่าข่าวตอนเนี้ย
อ่าข่าวตอนเนี้ย
ข่าวตอนเนี้ยมีอยู่สองคนแน่ๆคือคาริกกับโซชาซึ่งตอนเนี้ยที่เขาบอกว่าโซชาจะมาสัมภาษณ์แล้วก็คาริกสัมภาษณ์ไปแล้ว
อืม
ตอนนี้มีข่าวแบบ แบบดีเลยอ่ะคือเป็นคาริก
อืม
อ่าว่าเป็น
แต่คือคือตอนนี้คืออันนี้หนึ่งคือตอนนี้คือคาริกอ่ะ
อืม
เขายังมีงานอยู่
ไม่มี
เขาว่างงานเหมือนกันเหรอ
อ่าใช่
อ๋อก็คือคาริกก็ว่างงาน
ใช่
โซชาก็ว่างงาน
ใช่
โอเคก็ไม่ได้ต้องไป
ก็
ดึงมาจากสโมสรไหนสโมสรหนึ่งอ่ะโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ก็คือรักษาการ จนจบฤดูกาลใช่
จนจบฤดูกาลอ่า
เฮดโค้ชนะครับอันนี้ใช้คำว่าเฮดโค้ชว่าเป็นแค่ผู้สอนเฉยๆก็นั่นแหละแต่ผมอ่ะเชียร์คาริกมากกว่าเพราะโซชาเราเห็นอยู่แล้วว่า
อ่า อืม
เอ่อเขาทำมาน่าจะสองฤดูกาลกว่าๆมั้งน่าไม่ผิดนะ
อ่า
ก็ผลงานก็ตอนเขาโดนไล่ออกโดนปลดก็ ก็คาริกนี่แหละมาทำต่อ
อ่าก็มาทำต่อใช่ไหม
อ่าใช่ก็เลยอยากได้คาริกลองดูอีก
อีกทีนึงเพราะว่าคาริกได้ทำแค่ไม่กี่แมตช์
อ่าใช่ ถ้าในลีกน่าจะสี่แล้วก็บวกถ้วยด้วยอ่ะบวกเป็นสองน่าจะประมาณหกแมตช์
อ่า ประมาณหกแมตช์
ใช่
ที่คาริกทำ
อืมคุมทีมตอนนั้น
ก็ ผลงานถ้าเกิดว่าผลงานถ้านับย้อนไปที่เห็นผลงานก็คือที่ทำหกแมตช์สมมติหกแมตช์นี้นะผมไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ว่าเป็นหกแมตช์จริงหรือเปล่าแต่หกแมตช์เนี้ยผลงานที่ผ่านมาก็
ครับ อืม ไม่แพ้
ไม่แพ้เลย
ชนะกันเสมอ ครับ
อืม ก็ต้องลองดู
ต้องลองดูใช่ใช่แต่
สำหรับผมนะ แต่ก็มันก็จริงแหละก็อย่างที่พี่บอกแหละว่าโอเคโซชาเราก็ได้เห็นแล้วว่าเขาทำในลักษณะนี้
อ่า อืม ครับ
แต่ในพื้นที่ในส่วนที่เป็นของตอนเนี้ยคือเป็นชั่วคราว
ชั่วคราว
จนจบฤดูกาล
ใช่
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องดีที่จะ ได้ลองโค้ชใหม่
อ่า
อ่า
ครับแต่ก็ตอนนี้เอาจริงๆนะก็คือโค้ชใหม่ของเราคือมันก็ยังอยู่กับ สโมสรอยู่ดีอ่ะก็คือชื่อแค่มีคาริกโซชารุดฟานิเตอร์รอยหรืออะไรเงี้ยอยู่แค่นี้
อ่าว่า รอ อ่า
คือแต่ถ้าไปเอาโค้ชที่อื่นมาที่มันไม่เกี่ยวกับสโมสรแต่มันมี มีแผนที่ชัดเจนอ่ะคือตอนเนี้ยเราแม่ง เอาจริงๆนะคือตั้งแต่เทนฮากสี่หลังสี่โครงมันเป็นสี่ตั้งแต่ก่อนมาแล้วอ่ะโครงมันสี่แต่พอมาเปลี่ยนเป็นอาโมริมอ่ะคือเปลี่ยนเป็นสาม
อืม อ่าอ่า อ่า
ซึ่งมันต้อง
นักเตะ
ใหม่หมด
อ่าหนึ่งหนึ่งคือตอนนี้คือนักเตะอ่ะมันเป็นนักเตะที่เป็นอมรินทร์ที่เอามาคือเป็นโค้ชหลังสามเอ้ยอ่าหลังสามแผนหลังสาม
อ่าเข้าเข้ากับแผนหลังสามของเขาอ่าที่เขาซื้อมาครับ
อ่าเพราะว่า อ่า ต้องมาดูว่าอีกทีนึงว่าคนที่จะมาทำใหม่ถ้าจะมาใช้แผนหลังสี่
อืม
ก็ต้องก็ต้องปรับอ่าก็ต้องมาปรับอ่าก็ต้องมาปรับ
มาจูนกันใหม่ ใช่ก็ต้องมาจูนกันใหม่อีกแล้วทีเนี้ยอ่าผู้บริหารอ่ะแม่งต้องชัดแล้วว่ามึงจะเอาโครงเท่าไหร่มึงจะเอาแผนไหน
ใช่ อืม
มึงชัดไปเลยปักหลักไปเลยว่าอันเนี้ยสโมสรผมใช้ ระบบนี้
แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้อีกแหละเอาตรงๆนะนะ
ไม่คือต่อไปอะเราจะได้อ่าถ้าสมมุติว่าถ้าแผนนี้นะผมปักหลักเลยว่าแผนแผนนี้ ถ้าแผนนี้โค้ชคนเนี้ยทำไม่ได้ เอาโค้ชคนอื่นมาที่มันมีชื่อชั้นแต่มันทำแบบเนี้ยแต่โครงอ่ะไม่เปลี่ยนไง ไม่งั้นเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันเหนื่อย
ไม่ ไม่มันก็ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องไอ้นี่ก่อนครับว่า โค้ชที่จะเอามาทำคนต่อไปที่เป็นทางการจริงๆ
อืม อืม
คือใคร อาจสมมติสมมติจิ้มมาสักคนหนึ่งสมมติจิ้มมาเป็น
นั่นแหละ
อ่ะใครอ่ะสมมติจิ้มมาเป็นชาบี้
อ่า
อ่ะชาบี้ เน้นแผนอะไรอ่ะก็
หลังสี่ สี่สี่สามอ่าชาชาบี้
อ่ะก็กลายเป็นว่าไอ้ชั่วถ้าเกิดไอ้คนที่เป็นชั่วคราวโค้ชที่เป็นชั่วคราวอ่ะ ก็ถ้าเกิดอย่างแรกเลยถ้าเกิดจะปรับได้ก็คือปรับตั้งแต่โค้ชชั่วคราวเป็นแผนนั้นไป
อ่า อ่าใช่แต่ก็ก็
อ่ะถูกไหมความหมาย
คือถูกแต่ว่าทีเนี้ยคือถ้าเอาโค้ชชั่วคราวที่เป็นหลังสามนะ
อืม
มันไม่มี
อืม
แล้วมันไม่มีตำแหน่ง ตำนานของ ของของของแมนยูที่มันนั่งนับเอาจริงๆนะตอนเนี้ยคือ
ของแมนยู มาทะ
ถ้าลด pressure ของแฟนแมนยูได้ก็คือหนึ่งเลยต้องเอาตำนานมานั่ง
อืม
อ่าเพราะว่าเฮ้ยไม่ต้องด่ามันเยอะหรอกมันมารับหนังหน้าไฟมันมาอะไรเงี้ยคือ
อ่า
คือคือเอาจริงๆคือแค่มารับหน้า
อ่าแล้วมามามาทำงานชั่วคราวให้
เออ ใช่
อ่าก็กลายเป็น มาช่วยอ่าเอาพูดง่ายๆคือคือ
อ่ามาช่วย เออ
มาช่วยมาช่วยงานมากกว่าอ่า
อืม ช่วยสโมสรคือทีเนี้ยคือคืออ่า
ขอขอ ขอลากอ่ะขอลากจะจบฤดูกาลอะไรเงี้ย
ใช่คือเราย้อนไปข้างหลังบ้านนิดนึงก็คือนั่นแหละก็คือไอ้ไอ้ประธานสโมสรหรือไอ้ทีมงานค้นหาโค้ชอ่ะ
อืม
คือคุณเลือกมาก่อนเลยว่าคุณจะเอาแผนอะไร
อืม
อ่าจิ้มมาเลยจิ้มมาเลยแผนอ่ะสี่หลังสามหรืออะไรก็แล้วแต่อะแต่คุณต้องชัดทีเนี้ยคุณต้องไปต่อให้สุด
อ่ะ
ไม่ใช่มาปล่อยกลางทางอย่างเงี้ยอ่าเหมือนเอาเทนฮากมาปุ๊บเทนฮากซื้อสี่มาอโมริมมาเอาสามเอาใช้ไม่ได้ใช้นักเตะไม่ได้ไปซื้อใหม่
เปลี่ยนสาม ก็กลายเป็นว่าคือคืออ่ะตอนตอนที่เปลี่ยนที่เป็นอโมริมมาก็ขายนักเตะออกไปเยอะนะ
อืม ใช่แล้วขายปีกหมดหมดเลยตอนเนี้ยคือไม่มีปีกที่แบบถ้ามาหลังสี่ก็จ๋าจ๋าไม่มีแล้วเออก็ไอ้โมโม่ได้อยู่คุณย่าก็หน้าเป้าหน้าคู่หน้าสองสี่สี่สองไปเลยไหมอ่า
ใช่ ใช่อ่า อืม อ่า
คุณย่าคู่กับไอ้เชโก้ไปจบอืม
อ่ะ
นั่นแหละก็ ขอให้ชัดอ่ะ เรามาเริ่มกันใหม่กองเชียร์พร้อมที่จะไปไปเริ่มกันใหม่
มันเกินแล้ว
เออสิบสามปี
มันเกินคำว่าที่จะนี่แล้ว
สิบสามปีเออก็
เชียร์มาถึงขนาดนี้แล้วมันก็เชียร์เหมือนเดิมแหละพูดถึงอ่ะ
ใช่ ถูกใช่นั่นแหละขอให้ชัดว่าเออหลังบ้านคุณเลือกมาเลยจิ้มมาเลยแผนไหนแล้วไปให้สุดหลังสี่ก็หลังสี่สี่ก็เอาโค้ชสี่มานักเตะ
อ่ะ
สี่ไม่ได้ปล่อยทิ้งเอาคนใหม่มาโค้ชทำไม่ได้ปล่อยโค้ชเอาคนใหม่มาเอออะไรเงี้ย
อืม อ่าออก
มันจะเป็นรักษาโครงแบบไอ้โครงสร้างทีมอะว่าเออระบบหลังสี่แล้ว academy สี่อยู่แล้วอะถูกไหมเออมันจะได้เติมเข้ามาได้อ่ะก็ประมาณนี้
อืม อ่า อ่ะ
ถ้าโค้ชใหม่มานะเออ
อ่า แล้วนิดนึง เห็นมีมี เด็กปั้นแมนยูคนหนึ่งที่ถูกปล่อยยืมไปอ่ะ
ยืมไปอ่า
อ่ะที่ด็อกเตอร์แรดอ่ะ
ครับ
ที่ไปอยู่บาร์ซ่าเขาจะกลับมาไหมเขาได้แชมป์ไปแล้วเมื่อแล้วเมื่อล่าสุด
เขาได้แชมป์
เขาคิดว่าเขาจะกลับมา
ต้องดูโค้ชก่อน
อ๋อต้องดูว่าใครจะมาทำ
ใช่ต้องดูอ่าจบฤดูกาลนี้ต้องดูก่อนว่าใครจะมา
อืม
อืมเขาอาจจะตัดสินใจอยู่แล้วว่าถ้าเป็นโค้ชคนนี้ก็อาจจะมาอาจจะถ้าเป็นโค้ชคนอื่นอาจจะเฮ้ยต่อบาร์ซ่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า โอเค อาจจะโอเค ก็อาจก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าโค้ชคนไหน
ดูดูต้องดู ใช่
แล้วก็จะมาเข้ากับแผนโค้ชคนนั้นได้ไหม
ใช่
ก็สามารถถ้าเกิดว่าเข้ากับแผนกับโค้ชได้หรือก็ตกลงหรือคุยกับโค้ชถูกใจเขาก็อาจจะกลับมาก็ได้
อืม อืม ใช่ถูก
นะ แต่ถ้ากลับมาจริงๆอ่ะ ถามถึงแฟนแมนยูนิดนึงว่า จะเอาแฟนแมนยูจะรู้สึกยังไง
ถ้าถ้าสำหรับพี่นะคือกลับมาได้นะ
สำหรับในมุมพี่
คือมาช่วยทีมอ่ะแต่คุณต้องวิ่งหน่อย
อ่ะ
mindset คุณเปลี่ยนหน่อย
อยาก
ไม่ใช่คุณไปอยู่บาร์ซ่าคุณ mindset อีกแบบมาอยู่แมนยู mindset อีกแบบไม่เอาอย่างเงี้ยนะเออแต่คือถ้ามาวิ่งเหมือนเดิมผมไม่เอา
อ่า อ่า อ่า
อ่า
ก็คือ ขยันหน่อยอ่าถ้าเกิดมายืนยืน
ใช่ ก็ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อ่ะเออใช่
ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์นะ พาระบบเสียเปล่าอ่ะ
อืมพาคนอื่นพารุ่นน้องที่เขาจะเติบโตตรงนั้นอ่ะกลายเป็นต้องมาหยุดเพราะคุณอ่ะ
อ่า
ผมก็ไม่เอานะ
อ่ะ
เออ
โอเคก็
ก็สรุปเลยก็คือเอฟเอคัพ
อ่ะ เอฟ เอ ครับ
ตกรอบ
ตกรอบครับ
ครับแฟนแมนยู
ตอนนี้แฟนแมนยูก็
นอนไม่ดึก
นอนไม่ดึกเมื่อคืนไม่ดึกเท่าไหร่ก็เตะห้าทุ่มจบสักตีหนึ่งนิดๆ
อืม อืมแต่นอนไม่หลับจนตีสี่ตีห้า
อืม แต่นอนไม่หลับตีสี่ เพราะแพ้
<laughs> อ่าแล้วก็คือโค้ชคนใหม่อาจจะเป็น
โอ้
คาริก
อ่ะ
มากกว่าโซชาและตอนนี้อาจจะมีน้ำหนักแต่ว่ามันยังไม่ชัวร์หรอกเพราะว่าเดี๋ยวรอตัดสินใจน่าจะเป็นวันพุธวันพฤหัสในภายในอาทิตย์นี้น่าจะรู้อ่าเพราะว่าวันเสาร์จะไปเจอแมนซิตี้แล้วต้อง
อืม อ่า ต้องรีบแล้ว
อืมใช่ต้องต้องรู้ชื่อโค้ชแล้วเพราะต้องมาคุมทีมเพื่อจะเดินต่อหน้าเดินเดินหน้าต่อครับ
โอ อ่ะโอเค ก็สรุปเนาะสรุปเลยคือก็คือวันนี้ แมนยูไม่ต้องมาล้อหรอก
อืม
ตกรอบหมดแล้ว
ใช่
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เน้นเข้าร่วม
อ่าไม่เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบอ่า
<laughs> ไม่เน้นอะไรเลยสักอย่าง
ก็คือบอลถ้วยทุกถ้วยคาราบาว เอฟ เอ ไปหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็คือโฟกัสอย่างเดียว
บอลลีก
บอลลีกที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด
อ่าขอให้ไป
เท่าที่จะทำได้นะ
บอลยุโรปได้แล้วกัน
ขอให้ติดยุโรปสักถ้วยนึงจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็เป็นของขวัญอ่ะคือถือว่าเป็นของขวัญให้แฟนแมนยูหน่อยก็เถอะสักหน่อยเนาะ
อืม ขอไปก่อน อ่า อืมไม่เอาจริงๆนะตอนนี้ถ้าถ้าไม่ได้สักอย่างก็ก็ก็เหลือตอนนี้แต่โค้ชคนที่มันจะมารับต่ออะผมเชื่อได้เลยว่ากดดันแน่ๆเพราะว่าแฟนแมนยูอะอยากได้สัก รายการหนึ่งแหละที่จะต้องไปอ่ะ
อ่ะใช่
เออ
โอเคงั้นก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับตัว Recap เอฟ เอ ที่แฟนแมนยูตื่นมาเศร้าหน่อย
ครับ ใช่
อ่ะ
เศร้านิดๆเอาไม่นิดเหรอ
ไม่นิดนะ หมดเลยหมดเลย
หมดหมดปลอกเลยเหรอ
<laughs> หมดปลอกแล้ว
โอ้โห
โอเค
โอเคครับงั้นก็ฝากไว้ด้วย
เนาะ
ครับ
พวกเราเหมือนเดิม
แค่ชอบดูบอล
แค่ชอบดูบอลทุกช่องทาง
ครับครับ
ก็มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok
ครับ
หรือ มี
ใครสนใจติดต่อรีวิวโฆษณาอะไรก็ได้อ่า
ถ้าสนใจ ติดต่อมาให้ รีวิวหรืออะไรให้ทำอะไร
ครับ พื้นที่โฆษณาก็ได้
อยากให้เราทำคอนเทนต์หรืออะไรประมาณไหนก็ติดต่อเรามาได้ครับที่แค่ชอบดูบอล
ครับ
แอท จีเมล ดอท คอม ครับผม
ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะประมาณนี้
ครับเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเกมหน้าก็เจอเนี่ย
เกมหน้าเจอแมนซิตี้เดี๋ยวเจอกันที่
ครับผมครับ ปากดีก่อนเกม
ปากดีก่อนเกม
ครับ
ครับผม
โอเคงั้นก็วันนี้ก็ขอ
ประมาณนี้ รอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ